โอ้ย บอกไม่ค่าเฮ็ดให้
เขาก็ไปด่ากู <laughs> เพลงมาลัยข้าวตอก เขาว่าร้องอยู่คือหมาร้องเด้อ มันก็แม่นความเขา กูก็ร้องบ่ม่วนอีหลี
กูก็ยอมรับล่ะว่าติ
เสียงคือหยังเกาะ
ขอโทษครับ
เสียงคือหมานี่ว่า
เดี๋ยว อัน อีน้องหมอลำซิ่งขอบคุณค่ะ มันจะว่าอีหยังเกาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 อันนี้ก็ว่า ขอโทษครับ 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 ขอโทษ กูก็ร้องบ่ม่วนอีหลี มันแม่นความเขาว่า มันบ่ม่วนอีหลีเนาะ ละพอจะเดือนสาม อันนี้เห็นด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ มันบ่ม่วน แต่ถ้าข่อยก็อยากอายเปื้อนเขาเจ้าของอยู่
เดี๋ยวข่อยเอาลงแล้ว
ป้ามันหมาเหี่ยวจังซั่นสิ
บ่ มันก็หลายอย่างอยู่ เขากลับไปเทียบกับน้องนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ม่วนอีหลีไง แต่ว่าก็บ่แม่นอยากอายหรือมันตื่น <laughs> ก็อยากหัว แต่กูก็อยากหัวตั้งแต่บัดแรกพุ้นเนาะ เพลงกูเนาะ
งบหน่อย งบหน่อย
ก็ว่าเจ้าของแต่งก็เลยอยากร้อง เงินก็เงินเจ้าของเฮ็ด เจ้าของก็ร้องเอง เออ มันบ่ม่วนอีหลีนั่นล่ะ ก็ยอมรับอยู่
ไปฟังเบิ่ง